ลักษณะของคนมีองค์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาตามคุ้มครอง จะมีวิธีการสังเกตอย่างไร สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวธรรมะคำสอนดีๆ จากครูบาอาจารย์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะคะ และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ คนมีองค์คือคนมีบุญ เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการดูแล ต่างกับคนทั่วไปที่ดำเนินชีวิตตามลำพัง คนมีองค์มีจำนวนน้อยมาก เมื่อเทียบกับประชากรของโลก และเมื่อเทียบกับประชากรไทย ก็ยังจัดว่าน้อยอยู่ เพียงแต่บางที่ในชีวิตประจำวันของเราอาจเจอกับกลุ่มคนเหล่านี้มากกว่าคนอื่น จึงดูว่าเหมือนมีจำนวนมาก เมื่อเทียบกับปริมาณในประเทศไทยแล้ว อยู่ราวๆ1ในล้านคนทีเดียว คนมีองค์ องค์ท่านจะดูแลเราตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาจารย์คอยดูแลศิษย์ คนที่มีองค์ส่วนใหญ่มักจะมี sixth sense มาตั้งแต่กำเนิด บางคนฝันแม่น บางคนรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า บางคนสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยเมื่อวัยเด็ก แต่จำนวนมากทีเดียวที่ sixth sense ในวัยเด็กหายไป เมื่อผ่านเข้าสู่วัยรุ่นวัยหนุ่มสาว เหมือนกับกระแสสัญญาณ ถูกกลบด้วยเรื่องของความรัก หรือภาวะสังคมบีบเค้น ทำให้ sixth sense เหล่านี้หายไป บางคนมักมีคำถามเกิดขึ้นเสมอว่า ทำไมทานเนื้อแล้วต้องอาเจียน จนสุดท้ายต้องเลิกทานเนื้อ หันไปทานมังสวิรัติ หรือทานเจตลอดชีวิต ทำไมหน้าจึงดูแก่กว่าวัย ทั้งที่พี่น้องก็ไม่เห็นเป็นอย่างเรา ทำไมหน้าของเราจึงมีคนมองเห็นเป็นหลายวัย เช่น บางวันเขาก็ทักว่า วันนี้หน้าและเสียงท่าทางดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่ เหมือนเป็นคนแก่วัยชรา พออีกวันบอกว่าวันนี้ดูหน้าเด็ก กิริยาท่าทางดูเหมือนเด็กหนุ่มสาว หรือวันนี้หน้าตาดูเหมือนผู้หญิงสวย ทั้งที่ตัวคนนั้นเป็นผู้ชาย และไม่ได้เป็นกระเทย ไม่มีการแต่งกายเหมือนผู้หญิง แต่กระแสของคนที่สัมผัสนั้นดูเหมือนมีกระแสของผู้หญิงออกมาชัดเจน บางคนนิสัยอ่อนโยน แต่บางวันดูแข็งกร้าวดุดัน สรุปคือมีกระแสของอีกคนหนึ่งส่งผ่านออกมา แล้วใครที่สัมผัสกับกระแสเหล่านี้ได้ 1. ผู้ทรงญาณ คนมีเซนส์ ผู้ที่ฝึกสมาธิ 2. เด็ก เด็กวัย 1-3 ขวบ จะรับสัมผัสเหล่านี้ได้ จะเห็นว่าเด็กบางคนไม่ยอมให้ผู้ใหญ่บางคนอุ้มเลย ทั้งที่อาจจะเป็นญาติกัน เห็นหน้ากันมาตั้งแต่เกิดแล้วก็ตาม แต่เด็กบางคนยอมให้คนแปลกหน้าที่เพิ่งเห็นหน้ากันไม่กี่นาทีอุ้ม หรือโผล่เข้าหาโดยไม่มีเหตุผล จนผู้ใหญ่งงก็มี ลักษณะของคนมีองค์ 1. ชอบทำบุญมาแต่เกิด ชอบเข้าวัด ชอบสวดมนต์ 2. มีจิตใจดีเมตตา เป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่มาตั้งแต่เด็ก 3. เมื่อเห็นรูปปั้น รูปภาพ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือคนเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับองค์ท่านให้ฟัง แล้วก็จะมีความรู้สึกที่แปลกไปจากปกติ เช่น ปิติ ร้องไห้ น้ำตาไหล หาว เกิดอาการขนลุก ใจสั่น 4. ฝันเห็นสถานที่นั้นๆ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวในอดีต หรือฝันเกี่ยวกับองค์ท่าน 5. นั่งสมาธิแล้วท่านมาปรากฏในนิมิต ข้อนี้จะมีเป็นจำนวนน้อย คนที่เห็นต้องกล่าวคำอธิษฐาน ขอให้เห็นก่อน ท่านจึงปรากฏให้เห็นในนิมิต นิมิตนี้สามารถเห็นได้เมื่อจิตสงบถึงระดับญาณแล้วถอนออกมาอยู่ที่อุปจารสมาธิ 6. เมื่อมีคนตามดูแลอยู่เสมอ เช่น บางช่วงของชีวิตมีปัญหา แล้วอธิษฐานขอองค์ท่าน แล้วท่านก็ประทานให้ เช่น กำลังขาดทรัพย์ ท่านก็ให้โชค เจ็บป่วย หรือคนรัก สามี ลูก พ่อแม่เจ็บป่วย ไม่รู้จะทำอย่างไร ก็อธิษฐาน ขอน้ำมนต์กับองค์ท่าน ท่านก็ช่วยให้หายป่วยโดยปาฏิหาริย์ หลายคนมีของดีแต่มัวหลงระเริงกับสังคม มัวหลงไหลกับแสงสี เที่ยว ดื่ม กิน ผิดศีล ส่วนใหญ่ที่พบบ่อย คือผิดศีลข้อที่ 5 มัวเที่ยวเพลิดเพลินกับสุรา ไม่ถือศีล ไม่สวดมนต์ ไหว้พระ ไม่นั่งสมาธิ มัวแต่กินเหล้า เที่ยวผับ เที่ยวกลางคืน พอสักระยะหนึ่ง ครูบาอาจารย์ท่านมาตามให้กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีท่านไม่มัวมาเข้าฝันหรือในนิมิต เพราะว่าสติสตังช่วงนั้นไม่มี ท่านก็จะใช้วิธีทำให้หลาบจำ โดยการทำให้เกิดอุบัติเหตุ ต้องเข้าโรงพยาบาล แล้วเกิดสำนึกรู้ผิดรู้ชอบ หันหน้าเข้าหาทางธรรม หรือเมื่อเข้าโรงพยาบาลแล้ว ยังไม่รู้ตัว ท่านก็จะผ่านพวกคนทรง หมอดู หรือพ่อแม่ไปถาม ท่านก็จะดลจิตดลใจให้คนทรง หมอดู บอกกล่าว ตามที่ท่านสั่งทุกประการ ส่วนใหญ่แล้วไม่บวชเรียนตลอดชีวิตก็ต้องบวชจิต กลับเนื้อกลับตัว ไม่เช่นนั้นตายสถานเดียว ซึ่งหลายคนเข้าใจผิด คนว่าตนเองนั้นมีกรรมหรือโชคร้าย แต่ตรงกันข้าม คนกลุ่มนี้เป็นคนที่โชคดี หากไม่เช่นนั้นแล้ว ท่านก็จะให้มัวเมาอยู่ในวงสุรา จนถึงอุบัติเหตุตายโหงไปในที่สุด แล้วเมื่อรู้ตัวว่าเป็นคนมีองค์จะทำอย่างไร แล้วองค์นั้นท่านเป็นใคร เราจะรู้จักท่านได้อย่างไร เราจะติดต่อสื่อสารกับท่านทางไหนได้ เราจะต้องบวชชีบวชพระหรือบวชจิต แล้วทางไหนเป็นทางเลือกบ้าง ชีวิตต่อไปจะดำเนินอย่างไร จะถามใคร เห็นเขาเปิดองค์กัน ที่นั่นที่นี่ ใช่หรือเปล่า ต้องไปรับขันไหม แล้วจะแต่งงานมีคู่เหมือนชาวบ้านได้หรือไม่ มีคู่แล้วต้องเลิกกันหรือไม่ หรืออยู่ด้วยกันแต่ห้ามยุ่งกันหรือไม่ ทำอะไรได้บ้าง มีข้อห้ามอย่างไร ทำไมอย่างไรเมื่อไหร่ ที่ไหน ล้วนเป็นคำถามยอดฮิตเลยทีเดียว เรามาดูกลุ่มขององค์ใน 1. กลุ่มพระสงฆ์ พระโพธิสัตว์ และฤาษี คนกลุ่มที่มีองค์ในอยู่ ทั้งที่เป็นพระสงฆ์และองค์เทพพรหมคอยดูแล จะสามารถล่วงรู้ด้วยญาณของตนเองได้ว่า ผู้ใดมีองค์ในแบบเทพพรหมและผู้ใดมีองค์ในแบบพระสงฆ์ดูแลอยู่ สามารถบริหารจัดการคนที่มีองค์ได้ทั้งสองแบบ ซึ่งกลุ่มนี้มีจำนวนน้อย และมีแนวทางในการบำเพ็ญภาวนาที่ต่างกัน 2. กลุ่มพระสงฆ์ พระโพธิสัตว์ คือคนที่มีองค์เป็นพระสงฆ์ เป็นโพธิสัตว์ บำเพ็ญภาวนาจิตเพื่อพุทธะ เพียงอย่างเดียว คอยดูแลคุ้มครองปกป้อง หรือสอนธรรม หรือเปลี่ยนวิถีชีวิตอยู่ กลุ่มนี้หากได้รับการคุ้มครอง ก็จะพบปาฏิหาริย์เช่น รอดตายหวุดหวิด หากได้รับการสอนธรรม ก็อาจได้เห็นมิติที่แฝงปริศนาธรรม หรือได้ยินเสียงทิพย์ หากกำลังถูกปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต ก็จะถูกบีบเค้นอย่างหนัก ให้เข้าสู่ทางธรรมแต่ฝ่ายเดียว ไม่มีเส้นทางอื่นให้เลือกเลย สำหรับคนที่มีองค์ในแบบสมถะเหมือนกัน มักมองกันก็เข้าใจ คุยกันง่าย เข้าใจกันง่าย ในกลุ่มนี้มักเป็นผู้นิยมเข้าวัดเป็นประจำ และนับถือพระมาก เช่นองค์ในเป็นหลวงปู่ทวด 3. กลุ่มมหาเทพ มหาพรหม หรือกลุ่มที่มีเทพพรหม ประเภท เทพฮินดู มหาพรหม เทพไทย เทพจีน เทพอียิปต์ มาคอยดูแลคุ้มครองปกป้อง หรือช่วยงาน หรือเปลี่ยนวิถีชีวิตอยู่ 4. กลุ่มฤาษี คือกลุ่มที่มีฤาษีนักพรตมาคอยดูแลคุ้มครองปกป้อง หรือช่วยงาน หรือเปลี่ยนวิถีชีวิตอยู่ เช่น ปู่ฤาษีนารอด ปู่ฤาษีตาไฟ ปู่ฤาษีผู้ชง ปู่ฤาษีนารายณ์ คนมีองค์จำเป็นต้องรับขันหรือไม่ ส่วนใหญ่ที่เห็นกันทั่วไป คนมีองค์มักต้องไปรับขัน แต่ที่ทราบมา คนมีองค์ไม่จำเป็นที่จะต้องไปรับขันที่ไหน แต่จำเป็นที่ต้องมีการเปิดองค์บารมี การเปิดองค์บารมีก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆ ที่แบบเปิดวันเดียวเสร็จ เมื่อเปิดองค์บารมีแล้ว จำเป็นต้องอยู่ในความดูแลของครูบาอาจารย์ สักช่วงระยะหนึ่งหากไม่มีครูบาอาจารย์ดูแลแล้ว อาจมีพวกผีมาแอบอ้าง เป็นองค์บารมีแทนได้ บางท่านใช้เวลา4 เดือน บางท่าน3 เดือน บางท่าน2 เดือน หรือตามความถี่ของการฝึกสมาธิ พระเวทคือภาษาเทพชั้นสูง ไว้สำหรับทำน้ำมนต์ เสกวัตถุมงคล ส่งวิญญาณ คนที่ได้รับการเปิดองค์บารมีแล้ว สิ่งที่ตามมาคือสัมผัสที่6และภาษาเทพ โดยในระยะแรกจะไม่เข้าใจความหมายของภาษาพูดออกมา แต่พอระยะหนึ่งแล้วจะเริ่มรับรู้ถึงความรู้สึกและเข้าใจความหมายได้ในที่สุด บวชจิต หลายต่อหลายคนท่านที่ถูกกำหนดให้ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิต หลังจากเสเพลมาเป็นเวลาอันควรแล้ว หลังจากประสบอุบัติเหตุ หรือมีเรื่องราวที่เล่าให้ใครฟังแล้ว มักจะถูกหาว่าเป็นบ้าไปแล้ว ก็มีเหตุให้รู้ว่าต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตอย่างเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นชีวิตจะถึงฆาต จะต้องบวชในบวรพระพุทธศาสนา หรือถูกบังคับให้มีทางเลือกเดียวก็คือบวช การบวชจิตถือเป็นทางเลือกหนึ่งของหลายๆคนที่ยังมีภาระหน้าที่ที่ต้องดำเนินการ ต้องดูแลพ่อแม่ พี่น้อง ภาระหนี้สิน ผู้ที่บวชจิตควรที่จะชำระร่างกายให้สะอาดด้วยศีล สมาธิ ลดเจ้ากรรมนายเวรลง โดยการปฏิบัติธรรมอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร หมั่นกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพราะบางทีเจ้ากรรมนายเวรเราอาจโดนคุมขังในที่มืดที่กักขัง จำเป็นต้องอาศัยพระแม่ธรณี น้ำบุญนี้ไปบอกกล่าว อาศัยแสงเทียน ส่องแสงแห่งบุญนี้ ไปหาผู้ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร ที่อยู่ในหุบเหวลึก ให้ได้รับรู้รับทราบ และอโหสิกรรมกับเรา เมื่อกรรมเราลดน้อยลงไปแล้ว ถึงเวลาแห่งการขอรับบารมีจากองค์บารมีเข้าตัวก็จะไม่มีสิ่งใดมาปัดมาขวางการรับบารมีจากองค์ในเรา จากประสบการณ์ที่ผ่านมาหลายท่านในชีวิตไม่ค่อยได้ปฏิบัติธรรม เมื่อองค์บารมีส่งญาณบารมีมาทำให้เกิดอาการเจ็บป่วย เมื่อมีของที่ยิ่งใหญ่มาวางอยู่บนหัว บนบ่า หนักหัวหนักบ่าไปรักษาที่ไหนก็ไม่หาย หรือมีอาการร้อนเป็นบางแห่งบางเวลา บางท่านจะมีอาการสั่นในขณะนั่งสมาธิ สั่นแบบผีเข้า สั่นที่หัว เหมือนมีของที่มีกำลังมาส่งให้เด็กน้อยแบกรับไว้ เด็กตัวน้อยแบกรับไม่ไหว ก็เซไปเซมา ฉะนั้นคนที่จะทำการเปิดองค์บารมีจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการชำระสิ่งแปลกปลอมให้ออกจากตัว โดยการอาบน้ำมนต์ชำระล้าง ชำระหนี้กรรมที่เหลือให้หมดไป ต้องถวายตัวเป็นศิษย์พระพุทธเจ้า เพื่อไม่ให้พวกมารมาแอบอ้าง ด้วยพุทธบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะได้ปกปักรักษาคุ้มครองตัว คนมีองค์จะบูชาแต่องค์บารมีของตนเองใช่หรือไม่ ตอบว่าไม่ใช่ คนมีองค์ถ้าอยู่ในพระพุทธศาสนาก็ต้องนับถือพระพุทธศาสนาเป็นประธาน โดยตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐม องค์ปัจจุบันเรียงมาตามลำดับ และมีองค์บารมีคอยกำกับดูแลความประพฤติของเราอีกที ข้อห้ามของคนมีองค์ใน 1. ห้ามกินของงานศพ เพราะงานศพจะมีสัมภเวสีมากินอาหาร หากเราไปกินก็เหมือนกินของเหลือผี เว้นแต่อธิษฐานขอกินเฉพาะน้ำ 2. ห้ามกินของเซ่นไหว้ทุกชนิด เหตุผลเดียวกับข้อที่ 1 3. ของถวายองค์เทพ กรณีนี้จะละเอียดเข้าไปอีก หากว่าองค์บารมีเราเป็นองค์เทพชั้นล่างๆ ก็กินได้ 4. ให้ถือศีล 5 ศีล 8 โดยเฉพาะข้อห้ามผิดลูกผิดเมียคนอื่น และข้อ 5 5. ห้ามไม่คนทรงเจ้ารดน้ำมนต์ อาบน้ำมนต์ เป่ากระหม่อม ยิ่งองค์บารมีเป็นองค์ชั้นสูง ก็ยิ่งต้องงด แต่หากเป็นองค์ผ่านญาณชั้นสูง พระอริยะ พระอรหันต์ พระโพธิสัตว์นี้ เป่ากระหม่อมมากเท่าไหร่ยิ่งดี การเรียกบารมีเก่า หรือการเชื่อมบารมี ในยุคปัจจุบันมีกระแสของภัยพิบัติหนาหูหนาตา ไม่ว่าจะทางสื่อแขนงใดก็ตาม หากใช้วิธีนั่งสมาธิแบบเดิม ผนวกกับเวลาที่เหลือเพียงน้อยนิด คงไม่สามารถทำให้เกิดญาณ เกิดบารมี เกิดคุณวิเศษให้กับตัว เพื่อนำมาใช้ในช่วงของเกิดภัยพิบัติได้ทัน การเชื่อมต่อกับบารมีเก่า การเรียกบารมีเก่า สัญญาเก่าที่ดี มาใช้ให้ทันเหตุการณ์ได้ น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งของยุคปัจจุบัน ซึ่งเป็นกรรมฐานหนึ่งในกรรมฐาน 40 กอง ซึ่งจะเป็นวิธีที่ลัดสั้น จากนั้นจึงต่อด้วยวิปัสสนากรรมฐานเพื่อตัดกิเลสต่อไป ช่วงแรกของการเปิดสัญญาบารมีเก่านั้น จำเป็นต้องอยู่ใกล้ชิดครูบาอาจารย์ จนกว่าท่านจะอนุญาตให้กลับไปฝึกเองได้ที่บ้าน เมื่อฝึกไปเรื่อยๆ บารมีเก่าก็จะเชื่อมต่อ เชื่อมติดแล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ หากช่วงแรกนำไปฝึกที่บ้านจะทำให้เหล่ามิจฉาทิฐิแฝงเข้ามาได้ท่านจึงไม่อนุญาตให้ฝึกที่บ้านท่านใดเป็นผู้เปิดสัญญาบารมีให้ตอบคือองค์ท้าวมหาพรหมชินะปัญจระเจ้าผู้เป็นใหญ่เหนือเทพพรหมเทวดามนุษย์สัตว์นรก พระโพธิสัตว์ท่านไม่ได้แยกร่างมาเกิดแยกร่างแบ่งร่างไม่ได้ถ้าจะลงมาเกิดก็ลงมาได้แค่องค์เดียวส่วนที่เหลือไม่ใช่เป็นการฝากพลังของท่านบางครั้งท่านจะฝากกระแสของท่านมากับเหล่าเทวดาที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับท่านที่จะลงมาเกิดเพื่อให้ช่วยงานบางประการตัวท่านก็เกิดอยู่ที่หนึ่งเทวดาที่ได้รับการฝากกระแสก็ไปเกิดอีกที่หนึ่งแยกกันทำงานไปผู้ที่ได้รับฝากกระแสมานั้นจะมีกระแสพลังงานของโพธิสัตว์องค์นั้นอยู่ด้วยถ้าเขาคนนั้นโตขึ้นมาได้ปฏิบัติสมาธิภาวนาจนเห็นพลังงานได้ก็จะเห็นพลังงานที่พระโพธิสัตว์เหล่านั้นฝากเอาไว้ถ้าจิตไม่พิจารณาให้ละเอียดจริงๆจะแยกยากไม่ใช่เป็นแค่การฝากกระแสลงมาเท่านั้นหรือถ้าคนอื่นที่พอจะมองเห็นพลังงานมาดูถ้าดูไม่ละเอียดพอก็จะเห็นแค่พลังงานของพระโพธิสัตว์องค์นั้นๆที่ฝากมาเพราะพลังงานนั้นมากๆก็อาจจะหลงคิดไปว่าคนนั้นคนนี้เป็นโพธิสัตว์องค์นั้นองค์นี้กลับชาติมาเกิดเลยทำให้เดี๋ยวนี้มีคนบอกว่าพระองค์นั้นองค์นี้เป็นองค์นั้นองค์นี้กลับชาติมาเกิดซ้ำกันไปมาเต็มไปหมดจริงๆไม่ใช่ท่านแยกร่างไม่ได้ท่านลงมาได้แค่องค์เดียวส่วนองค์อื่นๆเป็นการฝากกระแสเท่านั้น แต่พวกที่ได้รับการฝากกระแสมานี้ดูยากมากๆเรื่องของโพธิญาณละเอียดมากเพราะผู้ที่จะได้รับการฝากกระแสมาได้นี้ต้องเป็นผู้ที่มีกรรมเกี่ยวเนื่องกับพระโพธิสัตว์องค์นั้นๆด้วยจึงฝากกระแสกันมาได้และเมื่อท่านฝากกระแสของท่านมาบวกกับกระแสเดิมของผู้นั้นเกี่ยวข้องกับท่านอยู่แล้วก็เลยยิ่งทำให้กระแสพลังงานนั้นใกล้เคียงกับท่านมากเข้าไปอีกดูยากมาก บางองค์ท่านจะฝากกระแสก่อนตายเลยเล็งไว้เลยว่าจะไปเกิดสร้างบารมีเป็นลูกใครต่ออาจเป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือผู้เกี่ยวข้องกับท่านแล้วอธิษฐานฝากกระแสไว้ตั้งแต่เธอแต่งงานพอท่านมรณภาพปั๊บก็ไปเกิดสร้างบารมีต่อในท้องของหญิงคนที่ท่านได้พิจารณาเอาไว้แล้วหรือถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ท่านยังมรณภาพไม่ได้เด็กที่จะมาเกิดกับหญิงคนนั้นก็จะกลายเป็นผู้ได้รับฝากกระแสตรงนี้ไปด้วยเด็กคนนั้นจะมีลักษณะนิสัยท่าทางคล้ายกับท่านผู้อธิษฐานฝากกระแสไว้มากๆ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง หากท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้มารับฟังกันเยอะๆนะคะ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ